ด่วนครับมีคลิปสนทนาทางการเมืองครับ ฟังแล้วดูเด็ดเผ็ดมันกันเสียทีเดียวนะครับ ไม่ยืนยันว่าเป็นใครยังไงพี่น้องประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ฝากบอกนายชัยชนกชิดชอบครับ ตรวจสอบครับ ตรวจสอบด้วยเพราะกระทบต่อความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยและกระทบต่อระบบราชการของไทย เออ อย่าลืมเงิน สี่สิบ ล้านด้วยเด้อชัยชนกถึงไหนแล้วนะครับอ้าวไม่รีรอครับไปฟังคลิปนี้กัน
สจ
ครับนายครับสวัสดีครับ
นะครับผมเออจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ สำนักเนี่ย
ครับ
เขาเป็น เอ่อสนิทกับเจ้านายผมทุกคน
ครับ
ผมได้ตอนนั้นเป็นเด็กๆเอ่อผู้ใหญ่
ครับ พอ พอเล่าให้ฟังแล้วครับ
รู้จักรู้จักดี
ครับผม
เอ่อทีนี้ ผมเนี่ย มาจะมาลงผู้แทนที่นี่
ครับนาย
ชวน มันก็ไม่ยอมมา
ครับ
พอไม่ยอมมาเนี่ยเขาผมเป็นคนเลือกลูกนายกเอง
ครับ
พอเลือกแล้วปรากฏว่า กับ เอ่อเนี่ยเขามองว่าเขตเนี่ยมันจะมันจะอ่อนจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่สมัคร
ครับนาย
เขาก็เลยเรียกผมไปสั่งเมื่อวันจันทร์เนี่ยครบเจ็ด
ครับ
บอกว่าพี่ต้องมาลงเอง
ครับ
ซึ่งซึ่งผมเนี่ยต้องอยู่บัญชี ทีนี้มาลงเนี่ยเราเนี่ยเรามั่นใจว่าเราตั้งรัฐบาลได้แน่
ครับนาย
เพราะว่าเราตั้งในบ้านเมืองไม่วุ่นวายไม่งั้นมันตั้งมันก็จะปฏิวัติอะไรกันเดี๋ยววุ่นวายที่ผายแวดบวก
ครับ
เออแล้วทีนี้หันมาดู เนี่ยเจ้านายใหญ่เขาไม่เอา
ครับ
ถ้าเอาแม่จะไปติดคุกเหรอ
ครับ
เออเห็นไหมผมออกมาคนแรกเลย
ครับ
ผมผมมีสัญญาณผมก็มาคนแรกเลยผมมาตั้งแต่มิถุนาแล้ว
ครับ
ชัดเจนตั้งแต่มิถุนาแต่มันมาแสดงที่เก้าสิงหา
ครับ
เออ ทีนี้วันนี้เห็นไหมทุกคนมันก็ตามผมมาหมดเลย
ครับ
ทีนี้เมื่อมาลงแล้วก็รู้อยู่ว่าผมเนี่ย ทำอะไรทำจริงแล้วก็อยากจะมาพัฒนาผมไม่ให้เสียชื่อผมหรอก
ครับ
เออผมก็อยากจริงๆผมก็อยากเจอสจ แต่ผมก็ดีใจมากได้ได้คุยกัน
ครับ ครับ
ก็อยากให้สจมาช่วยผมเออ
ครับครับนาย
ถ้าเอาอะไรบอกเลยเนี่ยบอกผมว่าไม่ได้ก็บอกไอ้มอสบอกพี่ฉีเนี่ยบอกไอ้วัดป่าไม้ทั้งนั้นแหละอยู่ด้วยกันเนี่ยเปิดโฟนให้มันฟัง
ครับ ครับ
เอามาช่วยแต่นี้ผมเข้าใจนะการเมืองเนี่ยมันมีสองฝั่ง แล้วมันเป็นแบบนี้
ครับ
เราเราเฉยๆนะ
ครับ
เราเฉยๆคือไม่ต้องไปเข้าข้างใครไม่ต้องมาเข้าข้างผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผมแล้ว
ครับ
แต่มีอะไรมาบอกผม
ครับ
จะช่วย
ครับ
ในกระทรวงมหาดไทยยกเว้นผู้ว่าคนเดียวเว้ยมันตั้งเสร็จหมดแล้วก็ได้หมด
ครับนาย
เอ่อตำรวจอะไรเอามา
ครับ
เอาได้หมด นะปกครองไม่อะไรก็มาบอกกัน
ได้ครับนายครับ
ส่วนเรื่องงบมาเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วง นะ
ครับ
สจก็ดูแลมันเต็มที่
ครับ
นะ เราอะมีผู้แทนเนี่ย ถ้าเรามีฝ่ายรัฐบาลมันก็ดี
ครับ
เป็นสี่ปีเราก็จะไม่ได้อะไร
ครับ
แล้วเราเป็นผู้แทนเนี่ยเราเป็นรัฐมนตรีด้วยโอ้โหมันยิ่งโก้ไปใหญ่เลย
ครับนาย
ก็จะได้อะไรทุกอย่างตามที่เราคิด
ครับ
ผมไม่ใช่คนขี้เหร่หรอกลองไปถามทุกคนที่เคยทำงานกับผม
ครับ
เออลองลองไปสอบดูผมไม่ใช่คน คนพูดแล้วเราไม่ทำหรอก
ครับครับ
ก็มาเถอะ
ครับ
ก็ผมนึกสภาพเลยไอ้มันชนะผมเสร็จมันไปเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
แล้วชาวบ้านมันจะอยู่ยังไงวะ
ครับ
ผมจะบอกว่ามันใจดำมากนะ
ครับ
ถึงเวลามันตัดสลึงมันก็ไม่ให้
ครับ
ไอ้พี่ไอ้พรรคเนี่ยจะบอกให้
ครับ
มันโคตรใจดำเลยเพราะจริงๆไม่จีรู้อะตอนเนี้ยผมจะกลัวมากเลย
ครับ
แต่ว่าทิ้งเวลามันทิ้งมันทิ้งแบบ มันฆ่าเลยอะ พรรคเนี่ยผมจะบอกให้แต่เอาเถอะผมเนี่ย อยู่ผมสนิทกับทั้งคู่สองทั้งสอง
ครับ
ก็คิดดูผมไปคืนนั้นอ่ะใครก็กล้าไปอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ผมไม่แน่จริงผมจะไปได้ไงเหี้ยไม่ใช่ข่าวผมบ้าไอ้พวกนั้นไอ้เหี้ย
ครับ
รู้จักกูน้อยไปแล้ว นะนี่สจเมื่อวานเดี๋ยวมากินข้าวกัน
ครับครับได้ครับ
นี่ลงไปในเมืองโทรหาเลยกินข้าวที่บ้านผมไปคุยกันนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณสจมากแล้วฝากความระลึกถึงพ่อด้วยนะ
ครับครับขอบพระคุณครับนาย